มันเป็นบรรยากาศการเรียนช่างแอร์นะคะ ตอนนี้กำลังทำอะไรคะ
ต่อวงจรสวิตช์ไฟ
ต่อวงจรสวิตช์ไฟที่จะไปต่อไปแอร์ใช่ไหม
ใช่ครับต่อไปก็แอร์
อ๋อ ตอนนี้กำลังฝึก ตอนนี้กำลังฝึกการต่อวงจรสวิตช์ไฟนะคะ ยากไหมคะ
ยากครับ
ยาก
เอาตรงๆนะ
<laughs> ทำได้ไหมนี่
ปวดหัวนิดหนึ่ง
ปวดหัวนิดนึง นิดนึงเลยเยอะ อ๋อทางน้องผู้หญิงจะทำได้ไหมคะ
ยังมีงงๆอยู่ค่ะ
เรายังมีงงๆอยู่ ไม่ตอบผิดนี้ บ้านเข้าไฟไหม้นะ <laughs> นี่ก็กำลังฝึกนะคะ อันนี้ต่อไฟอะไรมั้งคะ
มีไฟ ปลั๊กก็ทางเดียวแล้วก็สามทางครับ
ปลั๊กทางเดียวแล้วก็ปลั๊กสามทาง
ครับ
ตัวกล่องนี้เขาเรียกอะไร
นี้ consumer unit ครับ
คอน
consumer unit
control อ๋อ มันตัวนี้สำคัญมากไหมคะ
ครับ ก็เอาไว้คุมเกี่ยวกับพวกระบบไฟข้างในอาคารนะครับ
ไม่ใช่เฉพาะแอร์อย่างเดียวแต่ทุกอย่างเลย
ครับ